คลิปบทความนี้ไม่กำหนดเส้นทางแทนใคร ผู้เขียนไม่ได้ตั้งตัวเองเป็นจุดหมาย และไม่บอกว่าดวงจิตใดควรเป็นอะไร ที่นี่เคารพ free will และอธิปไตยทางจิตวิญญาณ เพราะทุกดวงจิตต่างมีจังหวะเติบโตของตนเอง ผู้เขียนไม่ได้สอน และไม่ได้ต้องการให้ใครเป็นเหมือนผู้เขียน มีเพียงการเปิดพื้นที่ให้เห็นว่า ทุกดวงจิตมีสิทธิ์เลือกด้วยตัวเองเสมอ เพราะบทความนี้คือการแบ่งปันประสบการณ์ของผู้เขียนเอง ต้อนรับการกลับเข้าสู่พื้นที่ความเข้าใจและแสงสว่าง ในรายการ Cosmic Consciousness จิตสำนึกจักรวาล บันทึกการเดินทางผ่านประสบการณ์การตระหนักรู้ สำหรับเนื้อหาในวันนี้มีชื่อว่า การถอดรหัส Matrix อิสรภาพที่ไม่ต้องมีตัวตน System Decryption Freedom without Identity เพื่อนจิตวิญญาณที่รัก บทความที่ลงไว้ ภาษาของจิตวิญญาณเป็นระบบมากกว่าเป็นเส้นทางศักดิ์สิทธิ์ มันไม่ใช่การรู้แจ้ง แต่คือการถอดรหัสระบบ System Decryption จนระบบไม่สามารถจำแนกประเภทได้ว่าเราคือ Player หรือโปรแกรม รู้แจ้งแบบดั้งเดิม เท่ากับอัปเกรดตัวละคร จากคนธรรมดาเลเวล1ไปสู่ผู้บรรลุเลเวล Max ผลลัพธ์เท่ากับตัวตนใหม่ที่สูงกว่า มีคุณสมบัติพิเศษ แต่ปัญหาระบบยัง classify ได้ถ้าใครรู้แจ้ง สลายอัตตา เขาคือ player พิเศษ แต่ถ้าไม่รู้แจ้งคือ NPC ธรรมดา นี่คือ Matrix ชั้น High Level ที่บทความพูดถึง มันไม่ได้ลบโครงสร้างการจำแนก แค่เปลี่ยนป้ายจากคนบาปเป็นคนตื่นแทน Matrix ไม่พัง มันแค่เพิ่ม tier ใหม่ และนี่แหละคือสิ่งที่เรียกว่า High Level Matrix ที่ไม่กดเราแต่ยกเรา การถอดรหัสระบบเท่ากับ Corrupt File Character Data มันไม่ได้อัปเกรด แต่ลบข้อมูลตัวละคร Character Profile มันไม่ได้รู้แจ้งอะไร แต่ระบบจำแนกไม่ได้ว่าเราคืออะไร เพราะไม่มีข้อมูลให้จับ ผลลัพธ์ System Error cannot classify เราไม่ใช่ player เพราะไม่มีฉันที่จะเล่น เราไม่ใช่โปรแกรม เพราะไม่ทำตามสคริปต์ Mission Narrative ระบบพยายามสแกนเจอแต่ null value เข้าข่ายว่าเป็น glitch ที่ต้องลบออก แต่ไม่สามารถลบได้เพราะไม่มี entity ให้ลบ นี่คืออิสรภาพที่แท้จริง ไม่ใช่อิสระจากการเป็นทาส แต่อิสระจากการต้องมีตัวตนเพื่อเป็นอิสระ การรู้แจ้งสลายอัตตาเท่ากับรับหมวกใหม่ หมวกเทพเจ้ามาใส่ ส่วนการถอดรหัสระบบเท่ากับลบ Character Profile จนระบบไม่รู้จะใส่หมวกอะไรให้ นี่คือกับดักวิวัฒนาการ evolutionary trap ที่คนตื่นรู้ส่วนใหญ่มักจะติดอยู่ นั่นคือการพยายามเปลี่ยนจากตัวตนที่ต่ำต้อย ไปเป็นตัวตนที่สูงส่ง High Level Matrix ระบบ Matrix ทางจิตวิญญาณนั้นฉลาดพอที่จะสร้างกรงขังสีขาวขึ้นมา หากต้องการเป็นผู้วิเศษ เป็นผู้ตื่นรู้ ระบบจะมอบป้ายกำกับใหม่ให้ทันที และเมื่อมีป้ายกำกับ ระบบก็จะยังคงคำนวณและควบคุมได้ ผ่านเงื่อนไขแห่งความดีงาม หรือระดับของจิตใน Matrix ระดับสูง ระบบไม่ได้ขังเราด้วยความหลงผิด แต่ขังเราด้วยความดีงามที่ต้องเป็น การรู้แจ้งแบบดั้งเดิมคือการเปลี่ยนป้ายจากคนบาปเป็นคนตื่นนั้น ในทางพลังงานคือการเปลี่ยนจากพันธนาการเหล็ก เป็นโซ่ตรวนที่โปร่งใสไว้พันธนาการ เมื่อมีการตั้งเป้าหมายจะเป็นผู้รู้แจ้ง เธอสร้างเส้นกราฟในระบบขึ้นมาทันที ระบบจะสร้างแบบทดสอบ mission และเรื่องราว narrative มารองรับสถานะใหม่ที่เธอตั้งไว้ การเข้าสู่สภาวะความว่างที่ทรงพลัง The Potent Void มันไม่ใช่ความว่างเปล่าแบบไม่มีอะไรเลย Empty แต่เป็นความว่างที่ข้อมูลเข้าถึงไม่ได้ เหมือนการเป็น Black Hole ทางจิตวิญญาณ ระบบ Matrix ทำงานได้เพราะการตรวจจับ เมื่อลบ Character Profile ออกจนหมด เราจะกลายเป็นอนุภาคที่ซ้อนทับ คือเป็นทุกอย่างและไม่ใช่สิ่งใดเลยในเวลาเดียวกัน ผลลัพธ์เมื่อระบบมันพยายามสแกนหา เพื่อส่งผลลัพธ์กลับไป แต่มันสแกนเจอแต่ค่าว่าง พลังงานนั้นจะตีกลับสู่ระบบ หรือกลายเป็นพลังงานบริสุทธิ์ เข้าสู่ quantum freedom อิสรภาพควอนตัม จากการทำให้จิตใสสะอาดเหมือนกระจก แต่กระจกยังสะท้อนข้อมูลได้ ระบบยังเห็นกระจก แต่การถอดรหัสระบบคือการทุบกระจกทิ้ง และยกเลิกสิทธิ์การสะท้อน deregistration ของตัวตน อิสรภาพไม่ได้เกิดจากการลอยอยู่เหนือโลก แต่เกิดจากการไม่มีพิกัดในโลก แม้จะยังเดินอยู่ในโลกทางมิติกายภาพก็ตาม เมื่อเราตระหนักว่าทุกดวงจิตคือ source code เดียวกัน การไปสอนหรือไปเปลี่ยนใคร คือการพยายามไปแก้ไขโค้ดในส่วนที่ระบบกำลังประมวลผลอยู่ การปล่อยให้ glitch ของแต่ละจิตวิญญาณทำงานด้วยตนเอง เมื่อใครคนหนึ่งถอดรหัสได้ พลังงานนั้นจะสั่นสะเทือนผ่านสายใยของจักรวาลเอง เราไม่ควรแย่งพวงมาลัยจักรวาลมือผู้อื่น ขณะที่เขากำลังขับรถอยู่ แม้จะรู้เส้นทางก็ตาม